คุณอยากได้เคล็ดลับของการย้อนเวลาหรือไม่ มีใครบ้างที่จะไม่ชอบล่ะ มันไม่ใช่นวนิยายทางวิทยาศาสตร์อีกต่อไป แต่มันคือความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์ ความก้าวหน้าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ มันอาจจะดูไม่เหมือนน้ำพุแห่งความอ่อนเยาว์ แต่ภายในอาคารที่ดูธรรมดาแห่งนี้ ผมกำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองที่น่าตื่นเต้น มันเริ่มต้นด้วยการตรวจเลือด มันคงไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมให้เลือดกับบริษัทนี้นะครับ พวกเขาต้องการตรวจระดับของสิ่งที่เรียกว่า T-bars ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้คร่าวๆของอายุที่แท้จริงของมนุษย์ T-bars สามารถระบุสภาวะที่เรียกว่า oxidative stress ซึ่งเป็นการวัดความเสื่อมของร่างกายของเรา oxidative stress ก็เหมือนกับการเกิดสนิมของเครื่องยนต์ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ดี ปัญหาของการแก่ชราเริ่มต้นจากอาหารที่เราทานเข้าไป เพื่อให้พลังงานแก่เรา เมื่อเซลล์ของเราเผาผลาญอาหารนั้น เซลล์จะปล่อยสารเคมีที่เป็นพิษออกมา สารเคมีเหล่านั้น เราอาจรู้จักในชื่อของอนุมูลอิสระ ซึ่งจะทำปฏิกิริยากับส่วนประกอบทั้งหมดของเซลล์ของเรา โดยโจมตีเซลล์โดยตรงเป็นล้านครั้งต่อวินาที ทำลายเซลล์ทั้งหมดของเรา ผลลัพธ์ก็คือ oxidative stress เราทุกคนต่างก็มี ร่างกายของเราต่อสู้กลับด้วยระบบการป้องกัน ด้วยการสร้างเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระ สอง ชนิดคือ catalase และ เอส โอ ดี ซึ่งทำหน้าที่ทำลายอนุมูลอิสระก่อนที่มันจะทำอันตรายเซลล์ของเรา คุณหมอครับ ผมต้องทานผลิตภัณฑ์นี้บ่อยแค่ไหนครับ ด้วยการทานผลิตภัณฑ์นี้เข้าไป ผมได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่ง มันชื่อว่า Protandim และการทดลองได้แสดงให้เห็นแล้วว่ามันจะช่วยเร่งการผลิตเอนไซม์ที่ดีในร่างกายของเรา เอนไซม์มากขึ้น อนุมูลอิสระที่จะทำร้ายเราน้อยลง โดยปกติแล้ว oxidative stress จะถูกวัดด้วยค่า T-bar ซึ่งจะเพิ่มขึ้นตามอายุของเรา แต่การรับประทานโปรแทนดิมเพียงเม็ดเดียวต่อวัน สามารถลดแนวโน้มของค่า T-bar สำหรับทุกคนและทุกวัย แม้กระทั่งผู้ที่มีอายุ แปดสิบ ปี มีอะไรอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่ดูเหลือเชื่อนี้ จริงๆ แล้วพื้นฐานของมันเรียบง่ายมาก โปรแทนดิมมีส่วนผสมจากพืช ห้า ชนิด บางอย่างที่คุณอาจรู้จัก ชาเขียวหรือขมิ้น ซึ่งเป็นเครื่องเทศที่ใช้ในการทำอาหารของอินเดีย Oxidative Stress ที่สูงขึ้นสัมพันธ์มากกว่าแค่อายุที่มากขึ้น มันเชื่อมโยงกับโรคต่างๆ หลายร้อยโรค เป็นศูนย์กลางของโรคต่างๆ มากมาย เช่น โรคตับ เบาหวาน ถุงลมโป่งพอง หอบหืด หลอดเลือดสมอง หัวใจวาย แม้แต่โรคทางจิต เช่น โรคซึมเศร้า อัลไซเมอร์ แล้วความคืบหน้าของผมล่ะครับ หลังจากผ่านไปเกือบ สอง สัปดาห์ ถึงเวลาที่จะทราบผลแล้ว ผลลัพธ์คือระดับ oxidative stress ของผมลดลงอย่างมาก ลองดูว่าค่าการตรวจของผมอยู่ตรงไหนในกราฟนี้ก่อนและหลัง เราได้ย้อนเวลากลับไปหรือเปล่า มันอาจจะไม่ใช่จากภายนอก แต่จากภายในเซลล์ของผม ใช่แล้ว เรารู้ว่า oxidative stress เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเกิดโรคเหล่านั้น แต่ผมไม่อยากรอจนอายุ แปดสิบ แล้วพบว่าผมควรจะทานผลิตภัณฑ์นี้ บริษัทที่ผลิตโปรแทนดิมกล่าวว่า การทดสอบแสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ทำมาจากส่วนผสมที่ใช้กันมาหลายศตวรรษนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอน สำหรับข้อมูลเพิ่มเติม โปรดไปที่เว็บไซต์ของเรา เอ บี ซี นิวส์ ดอท คอม